Feeling การขับขี่มันจะไม่ได้หนีความเป็นรถเก๋งมากสักเท่าไหร่ แต่แปลกใจไหมแผงควบคุมแอร์อยู่ฝั่งขวา แล้วถ้าคนนั่งฝั่งซ้ายนี่คือปรับไม่ถึงนะ สวัสดีครับรอน AUTO iRON นะครับ วันนี้เรามาอยู่กับ The New KIA Carnival HEV นะครับ ก็ถือว่าเป็นรุ่นปรับโฉมใหม่ ครั้งนี้เป็นตัวเลือกที่เป็นขุมพลังไฮบริดนะฮะ ก็จะมีอยู่ สอง ตัวเลือกด้วยกัน ก็จะมีในตัวที่เป็นพรีเมียม เจ็ด ที่นั่ง แล้วก็ตัวท็อปนะฮะเป็นตัว Luxury เจ็ด ที่นั่ง ก็เดี๋ยววันนี้พามาชมรายละเอียดและพูดถึงการขับขี่นะครับ วันนี้ได้ลองขับไม่เยอะมาก ลองขับสั้นๆ ก็จะมาเล่าให้ฟังว่าความรู้สึกแรก ที่ได้ทดลองขับมาแล้วเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างกับรถคันนี้รวมถึงฟีเจอร์การใช้งานต่างๆ ว่าเป็นยังไงบ้างได้ออปชันฟังก์ชันเนี่ยมาดีขนาดไหนนะครับ ซึ่งตัวด้านหน้าเราเนี่ยอันนี้จะเป็นตัว Luxury นะครับก็คือตัวบนของเขาที่เป็น เจ็ด ที่นั่ง สิ่งที่เปลี่ยนไปเนี่ยก็จะเป็นดีไซน์ด้านหน้าจะเป็นแบบใหม่นะกระจังหน้าเนี่ยจะเป็นซี่ๆแบบนี้ลวดลายก็จะเป็นโครเมียมเนาะซึ่งคันนี้จะมีกล้องรอบคันน่ะมาให้อยู่แล้ว ด้านหน้าก็จะมีเซ็นเซอร์ สี่ ตำแหน่งบวกกับจะมีเซ็นเซอร์ด้านข้างตัวรถด้วย สอง ตำแหน่งหน้าหลังก็เท่ากับว่าคันนี้จะมีเซ็นเซอร์ทั้งหมดเนี่ยสิบสอง ตัวนะฮะแล้วก็ตัวเครื่องยนต์ครั้งนี้เนี่ยก่อนหน้านี้เราจะเห็นว่า Kia Carnival เนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ตัวดีเซล สองจุดสอง นะครับแต่ว่าครั้งนี้จะเป็นเครื่องยนต์ สี่ สูบเบนซินขนาด หนึ่งจุดหก ลิตรนะฮะแล้วก็มีแบตเตอรี่ไฮบริดเนี่ยลิเธียมไอออนขนาด หนึ่งจุดสี่เก้า กิโลวัตต์อาวพละกำลังรวมมอเตอร์เนี่ยจะอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบห้า แรงม้า แรงบิดเนี่ยอยู่ที่ สามร้อยหกสิบเจ็ด นิวตันเมตรนะครับก็ถือว่าเป็นพละกำลังที่เพียงพอนะครับกับการใช้งาน ซึ่งเคลมอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันมันเนี่ยอยู่ที่ สิบห้าจุดเก้า กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งเขามีเคลมแยกออกมาด้วยว่าถ้าเราใช้งานในเมืองเป็นหลักเนี่ยก็จะได้อัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยที่ประมาณ ยี่สิบจุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตรนะก็เป็นอัตราสิ้นเปลืองที่ ดีสำหรับรถ mpv แบบนี้เพราะว่าไซส์รถก็ใหญ่นะรถ เจ็ด ที่นั่งมันจะมีฟีเจอร์ฟังก์ชันค่อนข้างเยอะถ้าได้ระดับ ยี่สิบ เนี่ยหรือว่าขับจริงๆได้สัก สิบเจ็ด สิบแปดนะก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่น่าประทับใจมากๆนะครับแล้วถ้าไล่มาที่ด้านข้างของตัวรถนะฮะก็จะได้มาเป็นล้อขนาด สิบเก้า นิ้ว ซึ่งขนาดล้อเนี่ยจะได้มาเหมือนกันเลยทั้งในตัวพรีเมียมแล้วก็ตัว Luxury ด้านหน้าเรานะจะเป็นล้อสีดำๆเทาๆแบบนี้นะได้มาลวดลายเดียวกันล้ออลลอย สิบเก้า นิ้วนะแล้วก็ย้อนมาที่ด้านหน้านิดนึงนะฮะเพราะว่าเมื่อกี้ลืมบอกไปถ้าเป็นในตัว Luxury รุ่นท็อปมันจะมีไฟตัดหมอกตรงนี้แต่ว่าถ้าเป็นรุ่นพรีเมียมตัวเริ่มต้นไม่มีไฟตัดหมอกมาให้อันนี้เป็นจุดสังเกตง่ายๆและอีกหนึ่งจุดของภายนอกที่จะต่างกันระหว่างรุ่นพรีเมียมและรุ่น Luxury คือในตัว Luxury เนี่ยจะมี Panoramic Sunroof มาให้สองบานนะฮะแต่ว่าถ้าเป็นรุ่นเริ่มต้นตัดตรงนี้ออกไปภายนอกจะแตกต่างกันนิดเดียวซึ่งคันนี้ก็จะเป็นประตูสไลด์ไฟฟ้าอยู่แล้วนะฮะ คลิกเปิดอย่างนี้ได้เลย สะดวกสบายนะครับ เดี๋ยวจะพาลองขึ้นไปนั่งดูฟีเจอร์การใช้งานต่างๆด้วยเนี่ยมีที่จับสำหรับขึ้นลงเนี่ยให้ดูสะดวกมากขึ้นราวหลังคาต่างๆ ติดตั้งมาให้นะฮะ blind spot คันนี้มีมาให้อยู่แล้ว ประตูก็ปิดสไลด์ไฟฟ้าไปนะครับและที่ไล่มาเลยด้านหลัง นะฮะคันนี้ขนาดถังน้ำมัน เจ็ดสิบสอง ลิตรนะครับ ขนาดถังค่อนข้างจะใหญ่ ด้านท้ายก็ดีไซน์ใหม่เหมือนกัน ตรงนี้ไฟด้านท้ายนะฮะลาดยาวมาแบบนี้เซ็นเซอร์ด้านหลัง สี่ ตำแหน่ง ด้านข้างอีก สอง ตำแหน่งก็จะช่วยเวลาเราถอยจอดด้านข้างเนี่ยจะมีเซ็นเซอร์ช่วยเตือนเราด้วย ตรงนี้ก็จะเพิ่มความสะดวกมากขึ้นในการใช้งานต่างๆนะเพราะว่ารถขนาดค่อนข้างใหญ่ มีกล้องรอบคันมาช่วย มีเซ็นเซอร์มาช่วยเนี่ยก็ใช้งานได้ดีมากขึ้น และความชัดของกล้องเนี่ยถือว่าดีด้วยนะฮะความคมชัดแจ๋วเลยตรงนี้ อ่ะท้ายนะครับ ท้ายก็เป็นเปิดไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับ ถือว่าได้ ฟีเจอร์ฟังก์ชันต่างๆของภายนอกเนี่ยได้มาค่อนข้างจะดีนะฮะ นี่พื้นที่ด้านหลังถือว่าใหญ่โตนะเนี่ยความลึกลงไปของหลุมเนี่ยถือว่าเยอะมาก ซึ่งเบาะแถวสามนะฮะน่าจะพับลงไปได้อยู่แล้วเนาะอ่ะดึงนะฮะแล้วก็พับลงไปอ่ะ ก็จะได้พื้นที่มากขึ้นนะสำหรับการใช้งาน ถ้าจะดึงกลับขึ้นมาก็ดึงได้เลยนี่ ดีนะครับเนี่ยแล้วเขามีตีนตุ๊กแกมาให้ด้วย ก็จะเพิ่มความเรียบร้อยมากขึ้น เวลาเราเก็บหรือว่าไม่ใช้นะจะดูดีเลยนะฮะแล้วก็ปิดท้ายก็จะเป็นแบบไฟฟ้า ซึ่งเราก็สามารถที่จะตั้งค่าได้อยู่แล้วนะฮะว่าอยากให้เปิดปิด ในระดับความสูงแค่ไหน ก็ตามความสะดวกในการใช้งานบางทีเราเข้าไปจอดนะฮะตามห้างพื้นที่เหลือน้อย ไม่ต้องการจะเปิดเยอะหยิบของแค่นิดหน่อย ก็ตั้งความสูงให้มันน้อยนิดนึง ไม่ต้องให้มันเปิดเต็มบานนะก็จะเพิ่มความสะดวกสบายตรงนี้ได้มากยิ่งขึ้น มาดูพื้นที่นั่งแถวสองนะครับ เพราะว่าถ้าพูดถึง mpv เนี่ยพื้นที่นั่งแถวสองถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญนะฮะเพราะว่าหลายๆคนซื้อแบบนี้ไปก็ใช้งานเป็นครอบครัวใช้งานกันหลายคนนะอาจจะแบบห้าคนถึงเจ็ดคนถ้าเราซื้อรถไซส์แบบนี้ก็ต้องลองดูนะว่านั่งเป็นยังไงบ้างแต่ผมชอบที่เขามีที่จับอย่างเงี้ยทำให้เราเนี่ยขึ้นลงรถเนี่ยได้สะดวกมากขึ้นนะเวลามีที่จับนะฮะพับขึ้นมา นี่ ลองสังเกตดูนะครับเบาะ จะมีสลักตรงนี้ให้ปรับอยู่แล้วนะสมมุติว่าผมดึงอย่างนี้ เนี่ยมันก็จะโยกซ้ายโยกขวาได้ โยกซ้ายโยกขวาขึ้นลงได้แต่เขาจะมีปรับไฟฟ้าให้อยู่แล้วอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะฮะอ่ะเดี๋ยวลองนั่งกันดูนะฮะว่าเป็นยังไงบ้างนี่ เบาะแถวสองเนี่ยก็จะได้มาเป็น captain seat นะฮะเป็นเบาะหนังภายในเนี่ยมันจะมีเบาะสีดำแล้วก็เนี่ยนะฮะที่จะเป็นเบาะสี two-tone แบบนี้สีน้ำตาลดำวัสดุจับแล้ว ดูดีนะฮะเนี่ยมันจะมีแผงควบคุมที่เป็นไฟฟ้าเนี่ยอยู่ด้านข้างตรงนี้อยู่แล้วแล้วก็ไล่มาตรงนี้เนี่ยจะมีตัวของ power outlet มาให้ ที่วางแก้วน้ำที่วางขวดน้ำสองใบนะฮะแล้วก็มีพอร์ตการเชื่อมต่อที่เป็น Type C ตรงนี้นะมีแม้สองฝั่งเลยแล้วก็เบาะฝั่งนี้สามารถปรับได้ด้วยนี่ นะอยากจะปรับขึ้นลงนะฮะเพิ่มความสะดวกมากขึ้น อ่านี่ เบาะก็ถือว่านั่งโอเคนะครับนั่งดีแต่ว่าส่วนตัวผมแล้วเนี่ยมันจะมีความ ตึงๆนิดนึงเบาะเนี่ยจะไม่ได้นิ่มมากอย่างถ้าเป็นรถจากแบรนด์จีนเนี่ยเบาะส่วนใหญ่จะนุ่มเนาะอันนี้เบาะจะมีความแข็งความตึงนิดนึงแต่ว่าสิ่งที่ชอบคือเขามีที่รองน่องมาให้เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยพื้นที่นั่งแถวสองของ แบรนด์เกาหลีแล้วกันเพราะส่วนใหญ่ที่เจอมาเนี่ยเบาะแถวสองมันจะมีช่วงขาตรงนี้ที่ค่อนข้างจะสั้นแล้วผมตัวสูงเนี่ยเวลานั่งมันจะลอยแต่พอมีที่รองน่องเข้ามาเนี่ยพอมันยืดน่องออกมาได้เนี่ยทำให้รู้สึกว่ามันนั่งสบายมากขึ้นมันนั่งเต็มมากขึ้นนะฮะแล้วก็นี่แผงควบคุมอุณหภูมิแอร์แต่แปลกใจไหมแผงควบคุมแอร์อยู่ฝั่งขวาแล้วถ้าคนนั่งฝั่งซ้ายนี่คือปรับไม่ถึงนะถ้ามาอยู่ตรงเนี้ยที่จริงตามหลักแล้วมันก็จะอยู่ตรงกลางหรือว่า อยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่เนี่ยมาอยู่ตรงนี้นะฮะเนี่ยก็ปรับอุณหภูมิได้นะจะเพิ่มจะลดเพิ่มลมแอร์ลดลมแอร์หรือว่าจะปิด ได้หมดนะ สั่งการเป็น auto ก็ได้ปรับอุณหภูมิก็ได้ ก็ปรับควบคุมตรงนี้แต่แปลกดีว่ามันอยู่ฝั่งขวานะไม่ได้อยู่ตรงกลางหรืออะไรเงี้ยให้มันใช้งานได้ทั้งสองที่นะฮะแล้วก็มีม่านบังมาให้เพิ่มความ private นะ เบาะก็ถือว่าโอเคครับขนาดใหญ่นั่งกันสบายแต่ feeling ที่บอกนะมันจะไม่ได้แบบนุ่มจมลงไปมันจะมีความตึงๆนิดนึงแล้วก็มีที่รองน่องมาให้ด้วยซึ่งจะแตกต่างจากตัวที่เป็นพรีเมียมเพราะรุ่นพรีเมียมจะไม่ได้มีพวกรองน่องพวกนี้มาให้ก็จะมีความเรียบง่ายมากกว่านะฮะแล้วก็พื้นที่นั่งแถวสามเนี่ยก็ถือว่ามีขนาดที่ใช้ได้นะ ไม่ได้เล็กมากนะเดี๋ยวจะลองนั่งให้ดูอ่ะนี่ อ่ะผมลองนั่งให้ดูนิดนึงแล้วกันสำหรับเบาะแถวสาม ครับอืม อ่ะ ปึ๊บ นี่ ก็ ตรงนี้นะฮะต้องดันขึ้นมาหน่อย นี่ เห็นไหม ขนาดมันค่อนข้างจะใหญ่อยู่นั่งได้อยู่นะครับแล้วก็มีที่วางแก้วน้ำเหมือนกันมีพอร์ตการเชื่อมต่อที่เป็น Type C มาเหมือนกัน แถวสามยังมีมาให้เลยนะ ม่านบังเอ้ยอันนี้เก๋ดีนะ ดูแบบใส่ใจแบบทุกพื้นที่นั่งแถวหนึ่งแถวสองแถวสามเนาะติดตั้งสิ่งอำนวยความสะดวกมาค่อนข้างจะดีเบาะก็แน่นอนนะมันสู้กับตันซีไม่ได้อยู่แล้วแต่ถามว่าพอนั่งได้ไหมก็พอนั่งได้สมมุติเดินทางสักชั่วโมงสองชั่วโมงเงี้ยนั่งได้อยู่แล้วก็พักทีหนึ่งนะครับ มาทดลองขับกันนะครับสั้นๆวันนี้ได้ลองขับไม่เยอะก็ถ้าพูดถึงพื้นที่นั่งแถวหนึ่งหน่อยสักนิดนึงด้านหน้าก็จะมีหน้าจอตรงกลางนะฮะอย่างละ สิบสองจุดสาม นิ้วก็เป็นหน้าจอ curve แบบยาวมาด้วยกันเลยแล้วก็มีพวก wireless charge มาให้พอร์ตการเชื่อมต่อนะฮะเป็น ยู เอส บี Type C คันนี้จะมี Type C ทั้งหมด หก ตำแหน่งแล้วก็คันนี้จะรองรับตัว Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สายอยู่แล้วซึ่งอีกหนึ่งจุดเนี่ยที่จะได้มากกว่าในตัวพรีเมียมนะฮะก็จะเป็นเรื่องลำโพงจะได้ลำโพง Bose สิบสอง ตำแหน่งอันนี้เสียงดีมากนะครับถือว่าเป็น แบรนด์ลำโพงที่ค่อนข้างจะขึ้นชื่ออยู่แล้วว่ามีเสียงที่ดีนะเวลามาใส่ในรถก็จะใส่กันในรุ่นท็อปๆแบบนี้แหละซึ่งถ้าพูดถึง feeling การขับขี่นะครับที่ได้ลองขับสั้นๆในวันนี้ก็เครื่องยนต์เบนซินไฮบริดของเขาเนี่ยก็ไม่มีปัญหานะครับเรื่องของอัตราเร่งในการขับขี่นะค่อนข้างจะมีพละกำลังที่เพียงพอ สามร้อยหกสิบเจ็ด นิวตันเมตรเนี่ยถือว่าเหลือกินเหลือใช้มากๆแล้วตอนนี้เราขับกันอยู่ที่ความเร็ว แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะอยู่ในโหมดการขับขี่แบบปกติเนาะนะผมลองเติมอัตราเร่งให้ดูนะ มาที่หนึ่งร้อยนะครับ หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยอัตราเร่งไม่มีปัญหาในย่านความเร็วต่ำน้ำหนักพวงมาลัยก็ถือว่ามีความนุ่มนวลควบคุมได้ง่ายคือ Carnival เนี่ยคันนี้ ground clearance ของรถเนี่ยมันอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองมิลลิเมตรเพราะฉะนั้นเนี่ย feeling การขับขี่มันจะไม่ได้หนีความเป็นรถเก๋งมากสักเท่าไหร่เพราะว่าพอรถขนาดใหญ่ ground clearance มันไม่ได้เยอะมาก feeling มันก็จะไม่ได้รู้สึกว่าสูงเทอะทะเหมือนพวก พี พี วี อะไรแบบนั้นมันจะคนละอารมณ์กันก็จะมี feeling ที่ปรับตัวได้ง่ายขับขี่ได้ดีอัตราเร่งดีนะก็จะมีโหมดการขับขี่อื่นด้วยเช่นโหมดสปอร์ตหรือว่าจะเป็นโหมด smart แล้วก็คันนี้เรื่องของการเก็บเสียงเรื่องของช่วงล่างก็จะออกไปทางแข็งๆนิดนึงด้านหน้าเนี่ยก็จะมีความนุ่มนวลแต่ว่าด้านหลังเนี่ย รู้สึกว่าจะมีความกระด้างมากกว่า ด้านหน้านิดนึง นะสำหรับคนที่นั่งแถวสองคันนี้ด้านหลังจะเป็นแบบ multi-link นะฮะมีความกระด้างเอาอย่างนี้ดีกว่าไม่ได้ออกแนวนุ่มไม่ได้ออกแนวย้วยนะจะมีความแข็งอยู่นะฮะแล้วก็จะมีเสียงจาก พื้นถนนเนี่ยเข้ามาอันนี้ที่เราวิ่งอยู่เนี่ยจะเป็นพื้นแบบคอนกรีตนะเนี่ย ก็จะมีเสียงแบบ รบกวนเข้ามามีความตึงตังตึงตังหน่อยแต่มันก็ ให้ความมั่นใจในการขับขี่ได้ขับแล้วไม่เวียนหัวเนาะเรื่องของระบบช่วยขับขี่เขาก็มีมาให้หมดอยู่แล้วนะครับพวกตัวของ Adaptive Cruise Control นะครับไปจนถึงจุดหยุดนิ่งหรือว่า Blind Spot Rear Cross Traffic Alert พวกนี้เขาก็มีการใส่มาให้ก็คือออปชันเนี่ยได้มาค่อนข้างจะดีเลยแหละทีนี้ก็ต้องมาดูนะฮะเรื่องราคาว่า อาจจะเปิดมาในช่วงเท่าไหร่นะจากเดิมที่เคยขายก่อนหน้านี้ที่เป็นเครื่องดีเซลเนี่ยก็มีสองล้านกว่าๆตัวนี้ จะปรับลดลงไหมจะมีราคาที่เข้าถึงง่ายขึ้นไหมนะฮะแต่ว่าเนี่ยการขับขี่ถือว่าโอเค ขึ้นเจอคอสะพานต่างๆนะฮะเพราะว่าช่วงล่างมันมีความ firm นิดนึงตัวนี้ feeling พวงมาลัยน้ำหนักดีครับพวงมาลัยอันนี้เซ็ตมาค่อนข้างจะโอเคเนี่ยนะฮะโยกเปลี่ยนเลน เนี่ย เติมอัตราเร่ง อัตราเร่งเหลือกินเหลือใช้นะฮะเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวซ้ายขวาก็จะมีภาพขึ้นมาให้เราอยู่แล้วหรือถ้าเป็นของญี่ปุ่นให้เห็นภาพก็คือพวก Honda Lane Watch อย่างเงี้ยแต่ Honda มีแค่ฝั่งซ้ายไงนี่เขาใส่มาให้สองฝั่งเลยเนี่ยปรับโหมดการขับขี่ได้เลยจะอยู่ตรงนี้นะเนี่ยผมมาที่โหมดสปอร์ต ลองเติมนะฮะโหมดสปอร์ต ก็ทันใจขึ้นโหมดสปอร์ตใช้ในจังหวะเร่งแซงได้ นะฮะในช่วงที่อยากใช้ความเร็วแต่ผมว่าโหมดปกติก็โอเคแล้วนะฮะเพียงพอแล้วแล้วก็มีโหมด smart มี eco นะฮะน้ำหนักพวงมาลัยดีนะมีตัวของ Paddle Shift มาให้ถ้าขับในโหมดสปอร์ตก็จะเป็นการเล่นเกียร์คันนี้จะเป็นเกียร์หก speed แต่ว่าถ้าใช้โหมดทั่วไปจะเป็นการ regen ก็จะมีหน้าที่ที่แตกต่างกัน น้ำหนักพวงมาลัยไม่เยอะนะฮะควบคุมง่ายน้ำหนักพวงมาลัยคันนี้ เดี๋ยวดูในช่วงออกตัวในความเร็วต่ำนะฮะ ความเร็วประมาณยี่สิบนะค่อยๆเติมคันเร่ง ค่อนข้าง smooth เติมเรื่อยๆขึ้นมา มาที่หกสิบอ่ะ คันเร่งค่อนข้างจะเนียนนะฮะรถไม่ย้วยนะเนี่ยผมขยับซ้ายขยับขวาให้ดูถือว่าโอเคเลยเติมอัตราเร่งนะฮะ จะมีเซ็นเซอร์เตือนตลอดนะฮะ เติม เร่งทันใจพละกำลังเนี่ยเหลือๆเลยอันนี้ เจอคอสะพาน เก็บอาการได้ดีครับโดยรวมถือว่า ขับขี่ใช้ได้พละกำลังมีนะครับช่วงล่างออกไปทาง firm นะแล้วก็การเก็บเสียงก็จะมีเสียงเข้ามารบกวนบ้างนะครับในช่วงความเร็วประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยเนี่ยก็จะมีเสียงรบกวนต่างๆเข้ามาโดยภาพรวมก็จะประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้นะฮะก็ถือว่าเป็น first impression แล้วกันนะที่ได้มาลองสัมผัสตัวของ Kia Carnival คันนี้เพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็ไม่เคยทดลองขับรถรุ่นนี้กันมาก่อนนะครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ได้มาลองซึ่งโดยรวมก็ถือว่าถ้าพูดถึงฟังก์ชันออปชันได้มาค่อนข้างจะดีอยู่แล้วมีสิ่งที่เราควรจะได้ได้มาทุกอย่างและให้มาค่อนข้างจะจัดเต็มด้วยรวมถึงงานประกอบหลายๆอย่างจับสัมผัสต่างๆรู้สึกว่าเออมันทำออกมาดีทำออกมาดูพรีเมียมนะครับเหมาะสมกับความเป็น mpv ครอบครัวนะส่วนเรื่องของการขับขี่เครื่องยนต์วันนี้ก็ค่อนข้างจะมีความแรงที่เพียงพอนะครับเครื่องยนต์ไฮบริดนะถือว่าเป็นตัวเลือกที่โอเคเพราะว่าเรื่องอัตราสิ้นเปลืองคันนี้เคมา สิบห้าจุดเก้า แต่วันนี้เราไม่ได้ลองจับดูนะว่าขับได้เท่าไหร่เพราะว่าเราได้ขับไม่เยอะแต่ทีนี้ผมก็ดูจากที่เคมาแล้วกันและคิดว่าเฉลี่ยการใช้งานออกมาจริงๆเนี่ยน่าจะอยู่ที่สัก สิบสาม โลลิตร สิบสี่ โลลิตรนะถ้าเป็นการใช้งานแบบโดยรวมแต่เนี่ยก็ต้องมาดูว่าถ้าเจอ ในเมืองรถติดแบตเตอรี่ตัวไฮบริดทำงานได้เยอะ อัตราสิ้นเปลืองก็อาจจะมากกว่านี้ เพราะตามที่เขาเคลมมาเนี่ยถ้าใช้งานในเมืองเขาเคลมไว้ที่ ยี่สิบจุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตร อันนี้ก็จะเป็นโดยรวมนะครับของวันนี้ที่ได้มาลองสัมผัส ได้มาลองดูกันครั้งแรกสำหรับ The New KIA Carnival HEV คันนี้นะครับ ก็เหลือรอเปิดราคาอย่างเดียวแล้วว่าจะเปิดมาที่เท่าไหร่นะครับ จะน่าสนใจขนาดไหน อันนี้เดี๋ยวรอติดตามกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดในวันนี้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเนี่ยเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ คลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ